Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานก็โทรกลับมาเอาละวะเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณใจน็อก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 เด็กนั่นสต็อป ต็อปต็อปต็อปรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน เลสเบียร์ธรรมดาไม่ผสมโซดาเติมจนเต็มอัตราจนเจ้าของสุราคอพับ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 ได้เวลาคอพับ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  กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานละก็โทรกลับมาเอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับแฟนมึงคอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันนอก นอกนอกนอกแดกนั่งสักกลับ กลับกลับกลับรีบมารับก่อน ค่อยไปเคลียร์กัน แฟนมึงคอพับ พับพับพับแฟนมึงคอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันนอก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 แดกนั่นสักกลับ กลับกลับกลับรีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังปิด
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงชุดคอพับค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะอ้าวแล้วพวงมาลัยเลย อ่าเดี๋ยวนักเรียนร่วมถ่ายรูปกับเพื่อนก่อนนะคะยืนกลางเวทีก่อนนะคะ อ่ายืนไว้เลยยืนไว้เลยค่ะ ยืนตรงกับเพื่อนเลยค่ะยืนตรงกับเพื่อนยืนกลางเวทีเลยลูกยืนกลางเวที